สวัสดีวันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Grand Theft Auto สี่ Mobile นะผมเป็น เวอร์ชั่นที่เขา เขาเรียกไงอะทางค่าย Freaky Studio นะเป็นคน พัฒนาขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ <laughs> เป็นเวอร์ชัน mobile ที่ไม่ใช่เป็นของ Official นะผม โอเคมี option นะปรับภาพ มีปรับภาพ หลายแบบเลยนะแต่ลองเข้าเกมดูดีกว่าเป็นไง โอเค อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบนะที่เขาพัฒนาขึ้นของเขาเองเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะ โอเค อ๋อภาพ คือตอนนี้แบบ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี นี่นี่ยังไม่มีเลยนะผมโอเคเดี๋ยวมีอะไรบ้างอะ คือตอนนี้กราฟิกมันก็จะประมาณนี้นะโอเคมีอะไรบ้างขับรถเหรอ มีแค่นี้นะ ก่อนนะแล้ว map อะโอ้ map map ถือว่าใหญ่อยู่นะ Beef Stat Control Audio Display ถ้า Fantastic นี่ไปเลยปะเนี่ย โหนี่แฟน อันนี้คือ Fantastic เลยนะแบบ มีงงมีเงานะโอ้แต่รอโหลดนานมาก ผู้ชมคิดว่าไงครับกับกราฟิก มีเราไปไหนได้บ้างอ่ะ อันนี้เปลี่ยนมุมมองนะ มุมมองที่อยู่ในรถโอเค คือตอนนี้เหมือนตัวเกมยังยังไม่มีอะไรนะที่ผมได้ไปดูของช่องผู้พัฒนา ที่ Edition เกมนี้ขึ้นมาโอ้มีดิก โอเค กราฟิกกราฟิกก็จะประมาณนี้นะ โอเคโอเครถรถสั่นด้วย แล้วเดี๋ยวกันนะ อันนี้คืออะไรอ๋อลงจากรถรถไหล โอเค วิ่ง อ๋อนี่วิ่งนะโอเค คือนี้ไม่ไม่สามารถไปต่อยใครได้นะอ๋อมีมือถือนะโอเคต้องหาใครได้บ้าง เมนู โอ้ยรถรถเดี๋ยวก่อนเสียงรถ ไปนู่นเลยนะรถ อันนี้ก็ยังโทรอะไรไม่ได้นะโอเคถ้ามุมมองนี้ล่ะ โอเคมุมมองนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ งั้นถ้าเรา display นี้ fantastic งั้นเรา simple แล้วกัน simple โอเคครับผม simple มาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า ไอ้ simple นี่นี่พอได้นะโอเคอยู่ ภาพพอได้อยู่ยังยังพอคุยกันรู้เรื่องอยู่ มีเงาอยู่นะโอเค โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปที่ไหนดีอะ ผมก็ไม่เชี่ยวชาญ จี ที เอ เท่าไหร่นะผม แมปนี่คือยังซูมไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมลองขับไปสักที่หนึ่งก่อน เงา อันนี้คือเงาใช่ไหม อันนี้คือเงาของ Simple ใช่ไหมที่ที่มันกำลังไล่มาเนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร ตกอ่าวเหรอ นี่มันกลับโลกนะเนี่ย กลับโลก เฮ้ย ยังหลุดอ่ะ ยังหลุดอ่ะ เฮ้ย นี่คุณเป็นอะไรนะให้คุณ reset ได้ไหน reset ยังไง new game มา ต้องรอนะ เวลากดนี่คือแบบ เหมือนเขายังแบบ พัฒนาไม่เสร็จแล้วตอนนี้ หรือว่ามันโหลดอยู่ อ้าว โอเคครับ ขึ้นไม่ได้นะ เอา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  เอาเป็นไร นี่ก็คือท่าว่ายน้ำนะ ถ้าเปลี่ยนมุมมองอ่ะ <laughs> มองว่าปั่นนะ มองอย่างปั่นนะ <laughs> New game ได้ไหมเนี่ย Quick อ่าโอเค ต้อง Quick นะ โอเค โอเค เมื่อ New Game มาแล้วผมกลับมาที่เดิม คือเราจะไปไหนได้บ้างอะ จาก จากที่ดูเลยเนี่ย คือ map map ก็ไม่สามารถบอกเราได้นะว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้างอะ เพราะอยู่ๆมันก็ตกน้ำไปเลย โอเค โอเคครับผม ไป ไปต่อ คือตอนนี้มันเหมือนมีแค่ แค่ตัวเรากับโมเดลแค่นั้นครับผม โมเดลแล้วก็มีรถ รถให้เราขับ เฮ้ย นี่น้ำอีกวะเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว มันไม่วิ่ง โอเค วิ่ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คือ คือ คือวิ่งชนรถได้เหรอ มัน มันรุนแรงไปหรือเปล่า ไหนเอาไง มันรุนแรงไปหรือเปล่าคุณ โอ้โห เอาตัวเข้าไปในรถเลยอะ พระเจ้า อย่า อย่า อย่าลงไปนะน้ำเนี่ย แล้วดูโมเดล เอาเรื่องอย่างนะ โมเดลเนี่ย ถ้าออก ถ้าออกเวอร์ชันจริงก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่าต้องสเปคเท่าไหร่นะ ถึงจะเล่นแล้วไม่กระตุกเนี่ย เอานี้ยัง ยังหน่วงๆอยู่นะผมว่า โอเค ตรงนี้เข้าไปได้นะ เดี๋ยวเราจะลองขับไปสำรวจดูแล้วกัน ต้นไม้ได้ชนได้ โอ้ ชนได้อยู่ ชนได้อยู่ เจ็บอยู่ เอาไปหนึ่งบทเรียนก่อน โอเค ไปไหนได้บ้างเนี่ย คือนอกจากขับรถเล่นแล้ว ไปที่ไหนได้บ้าง คือไม่รู้ต้องรออีก อีกกี่แรมปีถึงสร้างเสร็จนะ ดิฟ ดิฟ ดิฟไปหนึ่งแผล โอเค ไปต่อ ไปต่อ อืม สวยอยู่ สวยอยู่ ก็ทำออกมาได้ ได้ดีอยู่นะ ผมว่า แต่ว่าหลังจากใส่ เอ็น วี ทรง เอ็น พี ซี อะไรหลายๆอย่างแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะ ว่ามันจะเพิ่มอนุภาพความรุนแรงกระตุกเท่าไหร่นะดิ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะ นะ อย่า อย่าไปนะ เดี๋ยวตกนะ อันนี้ทางด่วนมา ไฮเวย์ ขึ้นมา ขึ้นมาไปลงไหนอะ บางนาตราดไหม อันนั้น อันนั้นน่าจะ อันนั้นน่าจะไปไม่ได้นะ ไปได้ปะสะพาน เดี๋ยวลองไปดูก่อน เปลี่ยนมุมหน่อย อ๋อ ต่อไป โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น หูแทบแตก หูแทบแตกเลยนะผมนะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เหมือนผมสังเกตเห็นอะไร เห็น เห็นหัวมันโผล่ขึ้นมา หัว หัว หัวมายังไงเดี๋ยวก่อน หัวมายังไงเนี่ย โอเค มีน้ำนะข้างล่าง ข้างล่างมีน้ำ แต่ แต่คือตอนนี้ยังบอกพิกัดไม่ได้ว่าจะไปที่ไหนนะ โอเค ไปไปต่อ ยาวไปครับ เส้นทาง เส้นทางลูกผู้ชายยาวไกล โอ้ย ยาวยาวอยู่ น่า น่าจะสุดแล้วนะ ดูจากทรงอ่ะ อืม เดี๋ยว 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 โอ้โห นี่ นี่ขนาดเบรก เบรก เบรกล่วงหน้านะ ยังอยู่แค่ นี่ขนาดอยู่เบรก เบรกล่วงหน้า อยู่แค่ แล้วถอยหลังไงเนี่ย ถอยหลังคือถอยไม่ได้ ดู ดู เบิร์นยาง ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับผมพี่น้อง นอกจากออกจากรถ แล้วก็มอบ มอบแล้วผมมอบ จ่อมไป จ่อมไปเลยหัวแตก แอะ อืม เออ โทร โทรเลขหนึ่งเก้าหนึ่งได้ไหม หนึ่งเก้าหนึ่ง โทร วิสนะครับผม โอเค คือตอนนี้ก็ยังหา หาอะไรไม่ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เป็นน้ำ ลงไม่ได้แน่ๆ ชนอีกแล้วรถเนี่ย คือลงไปก็เป็นน้ำอ่ะ ยังเป็นโมเดลที่แบบโปร่งโปงเป่งอยู่เลยอะ โอเค สะดุ้งบนรถเนี่ยแล้วชนรถเนี่ยสะดุ้ง แล้วขึ้นฝั่งนี้ไม่ไม่ได้นะผมต้องต้องขึ้นให้ถูกทางนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า จี ที เอ ต้องขึ้นถูกทางหรือเปล่า ไม่ไม่เคยเล่นภาคนี้นะ ไม่เคยเล่นภาค จี ที เอ สี่ นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะ ถ้าใส่พงใส่เพลงมานี่น่าน่าจะแบบอันนี้อยู่นะ กระตุกได้อยู่นะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย ดิฟดิฟโอเค อันนี้คือไปไหนอะ ลองไปดู รถ ไปไหนอะ อันนี้คือขึ้นขึ้นมาข้างบนนะ ก็มีตามลงตามร้านนะ โอเค ร้านขายของชำนะ ไปเรื่อยนะ ตอนนี้คือแบบ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว พอ พอกันทีแบบในสภาพนี้ ดูโครงสร้างทั้งหมดก่อน โอเค คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปแค่นี้กับเกมนี้พอแล้ว